จบไปแล้วสำหรับ The Youth of Light นะคะ
เนาะ EP 6 เกี่ยวกับนักดับเพลิง EP นี้
EP สุดท้ายใช่ เป็นอาชีพที่เท่เนาะ เท่มาก
เท่เท่
แล้วก็เสียสละ
ใช่
แล้วก็น่าจะเป็นการฝึกที่โหดอีก EP หนึ่ง
ใช่
ก็ว่าได้ที่น้องๆเจอ
อืม อืมจือกวางเจอไปไม่ใช่เป็นร้อยเกือบร้อยนะ <laughs> วิดพื้นนะ
เข้ามาตอนแรกก็คือตึงมากอาจารย์กลุ่ม3ก็คือ
ใช่ เออเข่งมากเออ
ยิ้ม ยิ้มไม่ได้ ห้ามแบบอมยิ้ม
เออ
ห้ามหัวเราะ ห้ามพูดเล่น ถ้าไม่บอก ถ้ายังไม่ได้เรียกชื่อก็ห้ามทำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แบบเกรงไปหมดอะตอนนั้นอะแต่ว่าพออีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่ม4ก็อาจารย์รีแลกซ์เนาะอาจารย์กลุ่มนั้นรีแลกซ์มาก
ใช่ อืมค่อนข้าง
น่ารัก
ใช่
อบอุ่นนะคะ ดูแล อ๋อ แล้วก็มีบททดสอบเกิดขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะ
เสียดายพี่เย่เนาะ
เสียดายพี่ปกติแกจะชอบลุยอยู่แล้ว
อืม
ชอบอะไรแบบเนี้ย
ใช่
เสียดายไม่ได้เล่นกับเพื่อน ไม่ได้แบบฝึกกับเพื่อน
อืม
มีฐานอะไรบ้างนะ ตอนแรกเลยอ่ะจะเป็น เหมือนกับ
แข่งกีฬา
แบกเนาะ แห่งกีฬารวมแหละ
อืมใช่กีฬารวม
ก็คือมีแบก เหมือนกับน้ำเหรอ
แบกน้ำใช่
แบกน้ำ
แบกน้ำแล้วก็แบกเหมือนกับเป็นแท่งๆอืมแท่งกลมๆก่อนแล้วค่อย
ล้อ แล้วก็ค่อยล้อรถ
อืมสุดท้ายก็เป็นคน
ใช่ คนที่น้ำหนัก 60 กิโล ก็คือ
ใช่ยังหนักอ่ะ
60 กิโลนี่คือหนักกว่าหลายๆคนในไลฟ์เลยนะ
ใช่ใช่
อย่างโจเจิ้นหนานอย่างใจอย่างเงี้ย น่าจะไม่ถึง
อืม
พี่เจ้าเลยอย่างเงี้ย น่าจะไม่ถึง 60
อืมแต่เจ้าล่างไม่แน่เนาะเพราะน้องตัวใหญ่เนาะอืม
ตัวสูงใช่ ก็ได้เห็นพลังของหลายๆคน อย่างโจเจิ้นหนานอย่างเงี้ย ก็คือตัวเล็กแต่ว่า
เออสู้เนาะ
สู้มากแล้วก็ทำเวลาได้เร็วมาก
ใจสู้มาก
แต่คนที่ได้เร็วสุดก็คือเจียเนาะ
เร็ว
น้องเจียใช่ปะ 1.4 หรือ 1 จุดเท่าไหร่นี่แหละ อันนี้คือเร็วสุดแหละ
อืม
ใช่ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็น น่าจะเป็น จือกวางปะ
ไม่แน่ใจ 1.5 อะไรสักอย่างเนี่ย
หรือใครแล้วแกคนแต่ หรือเหยาเชิญไม่แน่ใจ แต่ว่าคนที่3 อ่ะโจเจิ้นหนาน
อืม
ใช่ก็คือ
อืม
แล้วพี่เอ๋อะก็คือได้เล่นฐานนี้อยู่ใช่ไหม แต่ว่าน่าจะเจ็บจากฐานนี้
ใช่
ไม่แน่ใจว่าเจ็บจากล้อไหม
เนาะพอ ยกล้อเออ
เพราะว่าล้อ
ทั้งล้อทั้งแบก
ตอนล้อมันต้องใช้กำลังของข้างหลังเนาะ
ใช่อืม
ของหลังของเอวอ่ะ
ตอนแบกอีกก็เหมือนกัน อืม
นั่นแหละ ก็เลยแบบทำให้พี่น่ะเหมือนกับบาดเจ็บอยู่แล้ว ตอนที่แบบเหมือนตอนช่วงฝึกเต้นฝึกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็เลยไม่อยากฝืนก็ดีแล้วแหละเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่อย่างนั้นนะเหมือนที่พี่เขาพูดว่า
อืม ใช่
เดี๋ยวจะไม่สามารถไปแสดงแบบ การแสดงให้แฟนๆได้
ใช
เพราะว่ามี่หลายคนที่รอคอยอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ต้องรักษาตัวเองด้วย
รักษาตัวเองใช่ อย่าไปฝืน
เพื่อแฟน
มีจังหวะที่แบบ กำลังจะไปเปิดตู้ว่าจะไปแล้วนะ
ๆเออ
ตอนนั้นพี่เกลว่าผมมีจังหวะที่จะไปเปิดตู้แต่ก็ต้องวางไว้
อืม
เพราะว่าคิดถึงแฟนๆ ว่าจะต้องไปสร้างสรรค์ผลงานให้แฟนๆได้ชม แล้วก็ทีนี้ก็หลังจากมีการฝึกอันนี้ ก็จะมีอีกฐานหนึ่งก็คือมีการจุดไฟให้วิ่งฝ่าเนาะ
ใช
ฐานนั่นแหละที่พี่เย่ไม่ได้เล่น
่ อืม
ตอนแรกก็จ่ายก็กลัวเนาะ ดูทรงกลัวแบบ
อืม ใช่น้องน่ะ
น้องกลัว แต่ว่าก็พอได้เล่นก็รู้สึกว่ามัน
เออมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเอ่อ
ใช ก็เหมือนกับเป็นด่านพิสูจน์ความกล้า
ใช่น้องบอกเลยว่าให้วิ่งอีก100 เมตรก็วิ่งได้เออ
ใช่ เปิดมาด้วยคนแรกก็คือพี่เจ้าเหลยก็ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็เหยาเฉินก็คือน้องบอกวิ่งสุดกำลังเท่าที่มีไม่กลัวอะไรเลยอยากลองอะไรเงี้ยนั่นแหละแล้วทีนี้ก็มาถึงฐานที่น่าจะยากสุดแล้วก็คือมาที่กองเหมือนกองฝึกสักที่หนึ่งเนาะ
ใช่ สุดจัด อ่ามันที่ฝึกที่อยู่ด้านนอก
นั่นแหละมีที่ฝึกที่อยู่ด้านนอกที่เขาน่าจะใช้ฝึกประจำ
ใช่น่าจะเป็นฝึกใหญ่เลยอะแบบนี้ฝึกดับเพลิงจริงๆอ่ะ
ฝึกใหญ่ของพี่ๆเขาประจำอยู่แล้ว ใช่ ก็มีการแบบว่า ให้สร้างห้องน้ำซึ่งคนที่คะแนนน้อยติดลบก็คือจะหายแล้วก็ให้เลือก
ใช่ <chuckles> ใช่ ได้เป็นหัวหน้าเฉย
เพื่อนมาหนึ่งคนก็คือเขาก็เลือกเพื่อนสนิทเขานะก็คือจือกวางคู่ซีเขา
เออ ใช่เจอกว่า อืม
แล้วก็พี่เยก็มาช่วยเพราะว่าพี่เยบาดเจ็บอยู่ก็ไม่ได้ไปลาดตระเวนเพราะว่าเขาแบ่งกลุ่มเป็นลาดตระเวนแล้วก็กลุ่มสร้างห้องน้ำใช่ไหมแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มอะไรนะ
ใช่ อีกกลุ่มหนึ่งก็
เหมือนกับไป PR ประชาสัมพันธ์การแบบ
อ่า
ไม่ให้แบบให้ระวังไฟป่าอะไรอย่างเงี้ยที่ในหมู่บ้านก็คือกลุ่มพวกเจ้าล่างรั่วๆกลุ่มเด็ก
ใช่ อืม
ส่วนกลุ่มที่เดินป่าก็มีพวกพี่โจเจ้าหนานเหยาเชิญ
อืมใช่เจ้าเลย
เจ้าเหลย ใช่
ประมาณนี้มีแค่นี้
ใช่ก็มีไปฝึก skill <laughs> คำเหยาเชิญตอนนั้นว่าใช่รายงานแล้วบอกให้ตอบว่าชัดเจนนะ
เออเออ
ตอบว่าชัดเจน
<chuckles> เออ
<laughs> ซื่อมากแล้วก็มีการไปนั่งกินขนมเนาะไม่รู้เขากินอะไร
อืมคุกกี้อะไรไม่รู้
ที่กินตอนแรกรีแอคหน้าเหยาเชิญกับเจ้าหนานคืออร่อยมากแบบว้าวมากกันมากเลยอ่ะ
เอออ่ะน่าจะอร่อยจริง อืม
แล้วก็มีการฝึกทีนี้เนาะก็มีการฝึกก็คือการดับเพลิงจริงจังเลยใช่ไหม
ใช่เป็นเหมือนมีขั้นมีตอนที่ชัดเจนเลยก็คือเอาน้ำ
ใช่ใช่
ไปฉีดก่อนเนาะแล้วก็มีลมตามใช่ไหมอืม
อืมเป่า แล้วก็มีอีกแผนกหนึ่งอะไรไม่รู้เนาะไม่แน่ใจเราก็อ่านไม่ทันแผนกที่สามอ่ะขั้นตอนที่สามอ่ะ
มันมี ปืนน้อยด้วยอะไม่แน่ใจว่า
มีปืนเล็กด้วยเนาะตามเก็บ
ตามเก็บ เก็บเพลิงที่มัน
เหลือเล็กๆเหลือเล็กๆเปลวเล็กๆอะไรอย่างงี้
เล็กๆอืม น่าจะใช่
แล้วก็เหมือนจะอ่านทันเป็นเหมือนกับมีให้ฉีดหรือให้โปะยาอะไรสักอย่างที่มันจะเหมือนสกัดเพลิงมั้งขั้นตอนสุดท้ายอ่ะคือหลังจากที่ไฟดับแล้วเขาจะให้ใส่อะไรลงไปนี่แหละมันจะแบบสกัดไม่ให้เพลิงลุกขึ้นอีก
อืม อืม
นั่นแหละ แล้วก็ผ่านไปด้วยดีเนาะน้องๆก็รู้สึกว่า รู้สึกแบบฮึกเหิมกันทุกคนอย่างเหยาเชิญก็บอกว่ารู้สึกว่ามีแสงเปล่งประกายออกจากตัว
ใช่ เออ
<laughs> รู้สึกเท่รู้สึกหล่อขึ้นมาใช่เหมือนที่เราคุยกันตอนที่ดูอะว่า
ใช่ใช่
คนที่เขาทำอาชีพนี้อะคือพอเขาได้ทำแบบเริ่มทำครั้งแรกแล้วเขาทำแบบว่าให้มันออกมาได้ดีอะเขาน่าจะมีความภูมิใจมากๆในตัวเอง
ภูมิใจ
รู้สึกว่าโอ้ได้ช่วยคนได้อะไรมันก็จะเป็นนี่แหละตัวนี้เป็นตัวผลักดันขับเคลื่อนให้เขาอยากจะทำอาชีพนี้เรื่อยๆอะเนาะ
ใช่ ใช่ รู้สึกมีกำลังใจที่เราได้ช่วยเหลื่ออะไรเงี้ย
ใช ใช่ใช่ขนาดน้องๆมาลองครั้งแรกยังรู้สึกว่าโอ้เขารู้สึกดีมากๆที่เขาทำสำเร็จกับเพื่อนๆกับทีมเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ใช่
นั่นแหละ ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็
ใช่
ขอพูดอีกนิดนึงในเรื่องของอาหารการกินหน่อยคือดีมาก
ใช่ ดีจัดนึกว่าแต่บุฟเฟ่ต์
ใช่ตอนแรกเราจินตนาการไว้ว่าน้องเขาอ่ะมาอยู่ในค่ายเนี้ยการฝึกการกินน่าจะมีการแบบลำบากนิดนึงให้น้องๆได้ผ่านความอดทนอะไรเงี้ยแต่ไม่เลยจ้ะ
อืมเหมือนปกติ เนี่ยที่จริงประเทศ <chuckles> เออประเทศเขาดีเนาะ
ดีมาก ดีมากมีกุ้งนะจ๊ะไม่ใช่เศษเนื้อไม่ใช่เศษผักใด
ใช่ ก็คือ ดีอาหารดีจัดๆแล้วกินไม่อั้น
ๆเขาเลี้ยงดีมากคือ น่าจะเป็นอาหารในชีวิตประจำวันอยู่แล้วไม่ได้ทำเพราะว่าไรมาแต่คือเป็นอาหารที่ประเทศเขาอ่ะ
อื มใช่ น่าจะ
ให้สวัสดิการของกลุ่มข้าราชการแบบนี้อยู่แล้วดีมาก
ใช่ ดี
support มากคือเขาทำคนกลุ่มเนี้ยเขาทำงานหนักเขาควรได้อยู่ได้กินแบบเนี้ยมั่นถูกต้องแล้วมันดีแล้วแบบเนี้ยมันดีงามเหมาะสม
อืม ใช อืม ถึงแม้ว่าช่วงที่เขาทำงานอาจจะไม่มีไฟไหม้แต่เขาก็ต้องฝึกซ้อมกันเป็นประจำ
ฝึกเป็นประจำใช่ก็คือต้อง
อืม มันก็ต้อง
ใช่คือทุกๆเช้าที่เขาตื่นมาไม่ใช่ว่าไม่มีการไฟไหม้เขาต้องแบบสบายไม่ใช่ทุกคนฝึกตื่นมามีเวลามีการฝึก
อืม ใช่ ต้องมีการ ใช่ไม่ใช่ว่าจะแบบรอไฟไหม้อย่างเดียวเขาต้องเตรียมพร้อมร่างกายของเขาด้วยให้พร้อมตลอดเวลา
ใช่ ใช่
เพราะเผื่อเราเข้าไปปุ๊บร่างกายเราไม่ไหวไปแบก แทนที่จะช่วยคนได้หนึ่งคนก็แบกคนออกมาไม่ได้มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่ใช่บางทีอาจจะไปเป็นเหมือนกับตัวถ่วงของทีมอย่างเงี้ยเราต้องดูแลร่างกายเราให้พร้อมเสมอ
อืม ใช่ ใช่ อืม
ร่างกายจิตใจ
เพราะถ้าไฟป่ามันไหม้แต่ละทีไม่ใช่วันเดียวนะกว่าจะดับมันลามไปอีก
ใช่ใช่ เหมือนที่น้องบอกไงว่าที่อาจารย์ถามว่าระหว่างไฟป่ากับไฟที่เกิดในเมืองอ่ะมันต่างกันยังไงน้องเขาก็ตอบว่าไฟป่ามันจะควบคุมไม่ได้เพราะว่าด้วยลมด้วยอะไรที่มันรุนแรงเพราะว่ามันอยู่กลางป่ากลางเขาใช่ไหม
อืม ใช่ ใช่ อืม
อันเนี้ยมันน่าจะยากเนาะเพราะว่าลมมันมาปุ๊บมันไปเร็วเนาะแบบไฟมันจะลามเร็วอ่ะ
อืม แล้วก็ไม่รู้ว่าน้ำนะเข้าไปตรงไหนยังไงอีก
อืมใช่ใช่
ถ้าในเมืองก็ยังพอมีรถขับไปนะเป็นที่เป็นทางดี
ใช่ มีถนนดีใช่ไหมในเมืองอืม
ใช่ อันนี้เผื่อไปกว่าจะเข้าถึงอีก
ใช่ตอนแรกเราก็คิดว่าเป็นอาชีพนักดับเพลิงเฉยๆแต่ที่จริงเขาคือทหาร
อ๋อทหารเลยใช่ไหม
ใช่ทหารดับเพลิง เพราะว่าหลายๆคนที่คุยกันเห็นไหมที่เขาบอกว่าเขาสมัครเข้ามาเป็นทหารเพื่อเข้ามาเป็นเขาน่าจะเป็นเหมือนทหารเข้ามาเป็นทหารก่อนเหมือนทหารทั่วไปฝึกก่อนแล้วก็อาจจะมาเลือกหน่วยไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะคะเลือกหน่วยไปเป็นน่ะนักดับเพลิงหน่วยแบบว่าตามชายแดนลาดตระเวนหน่วยแบบในเมืองอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเขาน่าจะเป็นอย่างนี้
อืม อืม ก็ดีเนาะสมัคร อืม อืม แบบนี้ดีก็คือถ้าส่มัครเข้ามาคือเขาพร้อมที่จะทำอยู่แล้วเพราะเขาชอบ
ใช ใช่ ใช่
ไม่ใช่มาบังคับเนาะอืม
ดีมาก อันเนี้ยคือเราชอบมากๆเลยว่า
ใช่
คือพอคนที่เขาเข้ามาด้วยตัวเขาเองโดยที่ไม่ได้บังคับเห็นไหมเขาพูดด้วยความภาคภูมิใจมากว่าเขาเข้ามาตั้งแต่อายุ16
อืม ใช่ อืม
อืมเขา
แค่นี้ก็รู้แล้วว่าถ้าเขามาทำงานเขาตั้งใจแน่นอนถ้าคนที่เขาชอบ
ใช่ ใช่
อืม
เข้ามาทำในหน้าที่นี้จริงๆไม่ใช่เข้ามาเป็นทหารแล้วทำอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยอัน่นี้คือมันดีมากคือมีคุณภาพมากๆอะแบบเนี้ย
ใช่ เออ ใช อืม ใช่
เออทหารที่มีคุณภาพ
อืม
เออนั่นแหละอันนี้ไม่ได้พูดถึงอะไรนะนี่พูดถึงใน EP นี้นะคะ
<chuckles> เออ
ใช่แล้วก็ ก็ประมาณนี้แล้วก็มีภาพประมวลให้ดูเนาะ
อืมรวมๆใช่
ภาพประมวลให้ดูทั้ง6 EP ที่น้องๆได้ฝ่าฟันมาไม่ว่าจะเป็นทั้ง EP ที่แบบ EP แรกเลยจักรยาน
อืมใช่ BMX
EP ที่เราเจ็บปวด
พาดโผนเอ้ยผาดโผน
กับอีก EP นึงที่เจ็บปวดก็คือการฝึกซ้อมเต้นตอนนั้นอะที่น้องมีการแบบสไลด์ตัวแบบล้มลุกคลุกคลาน
อ่า อืมอืมอืม
แล้วก็มี EP แบบแต่งคอสเพลย์ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะคอสเพลย์ไหมเรียกว่าอะไร
ใช่
แต่งคอสเพลย์แสดงเป็นตัวละครแล้วก็ EP
อืมมีงิ้ว
งิ้ว
อืม
ใช่มีแต่งตัวเป็นงิ้วใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็ EP ของพี่เคยเจียก็คือเป็นนักหมากล้อม
ใช่ อืม
ใช่ก็เป็น EP ที่รีแลกอีก EP หนึ่งคือพี่เคยเจียแล้วก็อีก
ใช่
EP ที่แล้ว EP 5ก็คือ EP ที่
อยู่กับหมู่บ้านเนาะ
ใช่เราชอบมากอันนี้คือน้องๆได้ไปใช้ชีวิตในหมู่บ้านของเหมือ่นคล้ายๆ
ใช
feel แบบ
รู้สึกว่าน้องน้องๆมีความสุขมากอะนั่นเนาะไม่ต้องคิดอะไรเลยก็
เหมือนเผ่าหนึ่งอะไรเงี้ย ใช่ อยู่กับชาวบ้าน
ใช่
อยู่กับวัฒนธรรมวิถีชีวิตพื้นบ้าน
อืมใช่ บางทีใช้ชีวิตธรรมดานะก็มีความสุข
ใช่ใช่
ดีละ
แล้วเราไม่ได้เราพลาดช่วงท้ายไปของ EP 5เราแต่ว่าเราไปดูย้อนหลังแล้วนะทุกคนมีคนแปะคลิปให้เป็นตอนที่พี่เหย่ไปเยี่ยมน้องแฝดชายหญิงที่บ้าน
เออ อืมพี่เย อ่า อืม
น่ารักมากพี่เขาก็เอาของไปให้เอาอะไรไปให้ที่แบบป้องกันอะไรสักอย่างป้องกันยุงหรืออะไรไม่รู้ก็เอาไปให้อะไรอย่างเงี้ย
อย่างดี
ดีมากเหย่เกินเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งที่ยิ่งดูก็จะยิ่งเห็นมุมอ่อนโยนของเขามากๆไม่ว่าจะเป็นอ่อนโยนในวงหรือว่าคนรอบข้าง
ใช่ อืมคอยดูแลน้องๆเนาะ
ใช่ใช่คอยดูแลน้องๆดีมากสายตาเขามีความเป็นแบบอบอุ่นเนาะเป็นพี่ชาย
อืมใช่
ใช่ใช่แล้วก็อย่างหลายๆคนที่อย่างเหลินหาวที่เพื่อนๆพูดถึงอะ
<chuckles>
ว่าเป็นดูเป็นคนพูดน้อยตอนแรกตอนที่แบบแรกๆที่เราเห็นเขาเป็นคนพูดน้อย
เออ ไปมาเป็นคนตลกเฉย
แต่เอาไปมาตลกเฉยนะเริ่มเป็นแบบเร
อืมเพื่อนชม
ริ่มเป็นเด็กอ่ะจากเป็นคนโตกลายเป็นเด็กเรื่อย
อืม เออเออเจ้าล่าว่าเหมือนเขามาย้อนวัย
ๆใช่ใช่เหมือนย้อนวัย
เออ
แล้วก็จือกวางก็จะเป็นคนที่มีความธรรมชาติของเขาเนาะเป็นความที่เป็นเซนส์คนที่แบบ
อ่า เออ
ตลกธรรมชาติเหมือนที่เราเคยบอกนั่นแหละหลายๆคนอย่างเหยาเชิญก็ยิ่งอยู่ยิ่งหล่ออันนี้คือยิ่งอยู่ยิ่งเห็นความแบบเท่ของเขาเนาะ
ใช่
แรกๆอยู่ในรายการอ่ะเราพี่ยินยังไม่ค่อยเห็นเหยาเชิญเนาะในรายการ
ไม่เห็นไม่เห็น
ยังไม่
ไม่เห็นเลยไม่เห็นตอนที่เขาคุยกับโจเจนหนานแหละครั้งแรก
ประทับใจตอนแรกก็คือตอนคุยกับเจอเจิ้นหนานเนาะที่มาพี่เจอเจิ้นหนานมาเหมือนกับปรึกษาเรื่องทีม
ใช่ ปรึกษาเกี่ยวกับกลุ่มอืม
ก็เริ่มเห็นตอนนั้นแล้วก็ยิ่งมาดูในวาไรตี้ตั้งแต่วาไรตี้แรกเลยก็จะเริ่มเห็นความอบอุ่นความเอาใจใส่เพื่อนๆใช่ตัวติดกันกับโจเจิ้นหนานมากๆไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็จะโจเจิ้นหนานอยู่ด้วยตลอดเชิญหนานดูแลกัน
ใช่ อืม เออ
นั่นแหละประมาณนี้นะคะก็สนุกมากสำหรับ
ใช่
Variety The Youth of Life นะคะทั้ง6 EP แล้วก็เพลงก็เพลงที่ชอบมากๆเลยก็หลายๆเพลงแหละแต่ว่ารู้สึกว่าชอบเพลง EP สุดท้ายมากๆเลย
อ่าเพราะเนาะช้าๆเพราะๆอืม
เพราะเนาะ ซึ่งเดี๋ยวไปฟังใหม่เดี๋ยวเราไปฟัง หลังไมค์นะคะ <laughs> ไปดูเพราะว่ารู้สึกว่าเพราะมากๆ
<chuckles> ใช่
หลายๆ EP ก็จะเป็นเพลงเท่ๆเนาะเพลงเร็วๆแต่ EP นี้จะเป็นเพลงซึ้งๆนะคะโอเคประมาณนี้สำหรับ
อืม ครับผม
The Youth of R1SE EP 6 ของเรานะคะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะจนจบเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันวาไรตี้ของไลฟ์เรื่อยๆนะคะทำไปเรื่อยๆเลยเนาะโอเคมีอะไรอีกไหม
ครับ ใช่ครับ ได้
ไม่มีแล้วนะคะโอเคค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจบคลิปนะคะเจอกันวาไรตี้หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ